สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจัง วันนี้ Riam พูด สั้น สั้น ยาว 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 สั้น ยาว ผม ผม ผมสั้น ผมสั้น ผู้หญิง ผมสั้น ผู้ชาย ผมสั้น ผมยาว ผู้หญิง ผมยาว ผู้ชาย ผมยาว ผู้หญิง ผมยาวมาก ผู้ชาย ผมสั้นมาก เสื้อ แขน เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาว เธอ ใส่เสื้อแขนสั้น เธอใส่เสื้อแขนสั้น เขา ใส่เสื้อแขนยาว เขาใส่เสื้อแขนยาว กางเกง ขา กางเกงขาสั้น กางเกงขาสั้น กางเกงขายาว กางเกงขายาว เขา ใส่กางเกงขาสั้น เขาใส่กางเกงขาสั้น เขา ใส่ กางเกงขายาว เขาใส่กางเกงขายาว กระโปรง กระโปรงสั้น กระโปรงสั้น กระโปรงยาว กระโปรงยาว เธอใส่ กระโปรงสั้น เธอใส่ กระโปรงสั้นมากๆ กระโปรงยาว เธอ ชอบใส่กระโปรงยาว เธอชอบใส่กระโปรงยาว พูด พูดสั้นๆ พูดสั้นๆ พูดสั้นๆได้ไหม พูดสั้นๆได้ไหมคะ ฉันมีเวลานิดเดียว พูดสั้นๆได้ไหม พูดยาวๆ พูดยาวๆ พูดยาวๆได้ไหมคะ พูดยาวๆได้ไหมคะ ฉันไม่เข้าใจ เขียน เขียนสั้นๆ เขียนสั้นๆได้ไหม เขียนสั้นๆได้ไหมคะ เขียน ยาวๆ เขียนยาวๆได้ไหมคะ ฉันอยากรู้ว่าคุณเขียนเก่งหรือเขียนไม่เก่ง เขียนยาวๆได้ไหมคะ ผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นน่ารัก คนไหน ผู้หญิงคนไหน คนผมยาวๆ กระโปรงสั้นๆ คนผมยาวๆ กระโปรงสั้นๆ ผู้ชาย ผู้ชายคนนั้นหล่อมาก ผู้ชายคนนั้นหล่อมาก คนไหน ผู้ชายคนไหน คนที่ผมสั้นๆ ใส่กางเกงขายาว คนที่ผมสั้นๆ ใส่กางเกงขายาว คิด คิด คุณ คุณ อย่าคิดสั้น อย่าคิดสั้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และเจอกันกับ Riam ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย